สวัสดีครับ PB Card Games นะครับ ก็มาสู่นัดฟรีไฟท์นะครับอ้าว รูปแบบจุดจบนะครับ ก็แสกใครเรียกร้องมานะครับ มาสักทีนะครับ โอ้โห และก็น่าจะมาแบบ เอาเป็นว่าดูจนจบแล้วกันนะครับ มาแบบคุณภาพแน่นอนนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยว่า คนที่เป็นผู้โชคดีที่เจอก็คือเจ้าของร้านนะครับ <laughs> เป็นนัดฟรีไฟท์นะครับที่ว่า หลังจากนัดชิงวันเสาร์นะครับ เสร็จแล้วเราเองก็ มาฟรีไฟท์กับน้องๆนะครับ มาเล่นกับน้องๆไปเพราะว่า ช่วงนี้มันโควิดนะครับ มีอะไรก็อยากจะฟรีไฟท์เก็บคลิปไว้แล้วก็ค่อยลงนะครับ วันละคลิปหรือไม่ก็2วันคลิปนะครับ มันจะได้ไม่เงียบเกินไปนะครับ น้องๆเองก็จะได้มีคลิปดูมีคลิปศึกษา รูปแบบการเล่นนะครับ ดีกว่าว่างนะครับ เพราะว่าโควิดนี้น่าจะอยู่อีกน่าจะเป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนนะครับ ก็ น้องๆคนไหนที่กักตัวก็ฝากติดตามนะครับ
พัน
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาเราอัพคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ
อันนี้ไม่ได้วัน ที่ ลงนะ
ไม่ได้วัน
อาจจะมีคลิปที่ว่าสนใจหรือไม่สนใจบ้างก็ ดูกันไปนะครับ ถือว่าให้กำลังใจนะครับอย่างน้อยแค่น้องๆกดดูก็
งั้นก็ขอโชว์มือ
บึ้ม
สบายใจแล้วครับ ยาเทนโคนะครับ ตัวนี้ Catalyze
มันต้องคอคุณ
ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับคือเจ้าของร้านไม่มีสีอื่นด้วยจริงๆเอาเบอร์เป็นชินุจินะครับ เอาระเบิดหมดก่อนเลยนะครับ
2 เจม
แล้วก็ double symbol นะครับ
เอาถามเลยเหลือใบเดียวที่พี่เจม
Nexus ที่ลงของ ฝั่งนักวิจัยก็จะเป็นตัว Nexus
จริงหรือเปล่า
คอ3ลงได้จั่วนะครับ
จ่ายสองจ่ายสองลง
ชุดก่อเล่ร่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นคอร์ส3นะครับ สามารถใส่บนกับนักวิจัยได้นะครับ เอามาจั่วได้อยู่นะครับ
ต้องมีโซโคในเซต
อ๋อ
จ่ายหนึ่ง
ก็
เซตอีกใบหนึ่ง
หายากนะครับ ต้องบอกว่าหายากนะครับ เด็กนักวิจัยที่ว่าจัด
มันเทคทับซ้อนได้ไหม
จ่ายหนึ่ง
ได้แบบนี้นี่ หายากครับ นักวิจัยน้อยนะครับ สีชมพูสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ นักวิจัยยูโรนะครับ สีขาว โอ้โห เอานักวิจัยสีเหลืองครับอาเซีย
เอาไม่เอาใหม่เอาใหม่อ่านต่อ
โอ้โห มากันครบนะครับ กลางกันครบเดี๋ยวคิดว่าก็
มีโคไม่มี ดีเซล
ไล่บอร์ดมีสีขาวมีบาเรียแล้วเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะโล่งไปเปราะนึงนะครับ
เซตไม่เซตเดียว
จะลงสีอื่นหรือเปล่านะครับ พออาจจะยังพอมีนะครับ ตอนนี้ลงฟรีแล้วนะครับ
ไม่รู้จะมีตัดหรือเปล่า
นักวิจัยฟลิกนะครับ โอ้ตอนนี้นักวิจัยหมดแล้วนะครับ เพราะว่าชุดก่อนเลนรถโดนสลาไปแล้ว
นี่ไงหลุดลงฟรีได้แล้ว
หนึ่ง
4ทวีปแล้วครับตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่
ก็เดี๋ยวมาต่อที่คำบรรยายเมื่อกี้นะครับ ที่เจ้าของร้านนะครับคือไอตัวนี้เจ้าของร้านไม่ค่อย
ลงฟรีทีนี้
ได้ใช้ครับ เพราะว่า skill อาจจะไม่ค่อยถูกโลกเจ้าของร้านเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเล่นหลากสี
ได้
ไอตัวนี้มันจะไปเหมาะตอนอยู่สีขาวมากกว่านะครับ
ดอ
ตอนอยู่สีขาวมากกว่า ลงนักวิจัยสีแดงมานะครับ คือ
อ่ะทานก่อนทาน
ปกติเนี่ยเจ้าของร้านถ้าเกิดให้เลือกใส่อยากใส่สีม่วงอยู่นะอยากใส่สีม่วงแต่ว่าไม่ได้ซื้อม่วงไว้นะครับ
ข้างบนแล้ว
ก็เลยใส่สำรองสีขาวแทนนะครับ จริงๆอยากใส่ม่วงมากกว่านะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ คิดซะว่าไม่ดีกว่าไม่มีตัวง้างครับดีกว่าไม่มีตัวง้างก็ สบายๆครับ
อืม
ใส่แทนไปก่อน หลักๆเราจุดประสงค์ของการเล่น Catalyze คือของแข็งเนี่ยมันอยู่ที่
ไม่ต้องคามอนลงเหนือตอนนี้ทุกตัวพร้อมที่จะ
หลักๆนี่มันอยู่ที่ soul burst นะครับที่ง้างมาแล้วจะได้ผลมากขนาดไหนนะครับ
เริ่มจั่วได้แล้ว
ส่วนตัวหลักที่มี skill Catalyze เนี่ยอยู่ที่คนชอบครับ ส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะชอบสีฟ้านะครับ
อืม
ทิ้งมือนะครับอยากค่อนข้างชอบแล้วก็จะชอบสีขาวตัด burst นะครับ
ปกติเลยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้จั่วเปล่าๆด้วย
หลักๆคือจะเป็น2ตัวนี้นะที่เหลือก็แล้วแต่ดวงครับใส่ตัวไหนก็ได้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ความรู้สึกนะ
ระหว่าง ผมไม่สนใจ
ความรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ
เขาคอร์ส11แล้วกูหานักวิจัย11ตัวจากไหนวะ เออ
ตอนนี้ก็คุ้นคลิดนะครับคุ้นคลิดเพราะว่านักวิจัยก็ไม่ตีนะครับ ส่วนเราเองเนี่ยตอนนี้เจ้าของร้านก็ วิเคราะห์นะครับ เพราะว่า life เหลือ4เนี่ยคือต่อให้
ต้องมีคนนับด้วย
เดี๋ยวนะ life เหลือ3ใช่ไหม
คือตีใช่ไหม
life เหลือ 3 เนี่ยตีไปเนี่ยเขาไม่แพ้นะครับ
ถ้ายังบล็อกได้แล้วก็ดาบทำให้ระเบิด
เขายังไม่แพ้แล้วที่สำคัญเลยตอนนี้คือมีนักวิจัยสีเหลืองแล้วนะครับอาเซียแล้วเนี่ยมันแจกเทค
ไม่เปลือง
ได้จั่วด้วยนะครับ พอแจกเทคได้จั่วเนี่ยคือการที่เราตีไปปิดเกมไม่ได้เนี่ยเจ้าของร้านคิดว่าเลยอาจจะไม่ตีครับ
เดี๋ยวโม่
ไม่เขาได้จั่วเปล่าๆเลยก็เอามาตั้งรับดีกว่า
เอาผ่านผ่านผ่าน
อีกหนึ่ง
เห็นไหม
สอง
คือตีไปแล้วเขาได้จั่วอย่างนี้แล้วเราปิดเกมไม่ได้เขาได้คอด้วยเนี่ยเลยไม่เอาดีกว่า
ชนะ
ใจหนึ่ง
ชูอเลรอนนะครับ
แล้วก็ในซัดโจอีกสองนะ
มาช่วยจั่วเขาโอ้โหจั่ว3เลยนะครับ
ตั้งแต่เลเวลแรกเลยเหรอ
แล้ว
ในสั้นไอ ช่วยจั่วเนี่ย2ใบแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
จริงเหรอวะ
ก็มีเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ ผม
ก็ต้องบอกว่า
สีที่ต้องการใช่ไหม
ใช่
เล่นดีนะครับ
ส่ง
ก็ฟาร์มไปเรื่อย
เล่นดีจัดมาดีนะครับแล้วก็โอ้โหนั่นนี้มือเหมือนจะขึ้นด้วยนะครับ
ถามเด็กเอา
จุดประสงค์นี่มันอยู่ที่เน็กซัสแหละครับถ้าเน็กซัสช่วยจั่วมาเนี่ยเล่นง่ายครับ
เออขึ้นเลย
4 5
บอกเลยว่าเล่นง่าย
ขายแค่เขียวเขียวก็มีแล้ว
ใจหนึ่งครับ ลง
โอ้ยก็แสงรูปแบบ zero นะครับ เอาแล้วนะครับรูปแบบ zero ครับ
อย่าเอาชัวร์นะ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
ลง ตัวสองนะ
อืมเอียวแล้วพี่ดิม
นักวิจัยสีม่วงนะครับ
อีได้อีกสักครั้งหนึ่ง
สักครั้ง
นักวิจัยลาเทนนะครับ
ครบแล้วยัง
สอง
ไม่ครบม่วงไม่มีแล้วแต่ว่าม่วง
เดี๋ยวนะตอนนี้
ต้องแบบนี้
คือทำ loop จั่วอยู่นะครับเป็น loop จั่วคือหาฟาร์มของก่อนนะครับ เน็กซัสก็แซกนะครับทำให้ก็แซกไปเลเวลสูงสุดนะครับ
อ่ะ เริ่มตีพี่นัท
มาเลย
ตอนนี้เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5
ไม่ทำอะไร
5สีนะครับแต่ว่าเจมา6ครบแล้วนักวิจัยมี5สีนะครับตอนนี้8โอ้ยมาแล้วนะครับรูปแบบจุดจบนะครับก็แซกจอมาสวรรค์รูปแบบจุดจบมาแล้ว
เอาม่วงไหมอ่ะ
และที่สำคัญนะครับ6 gem ซิมโมทุกตัวนะครับตอนนี้
อ๋อยา6 เกมแต่ไม่มีผ่านใช่ไหม
6 gem ซิมโมทุกตัวนะครับแล้วก็
ไม่มีผ่าน ไม่มีซิมโบเลย
อืม
เป็นเลเวลสูงสุด 20,000 gem นะครับ
ผ่านไหม ผ่านไหมหกหมดเหรอ
หกหมดเวลสูงสุด BP 27,000
โอ้โหต้องกันนะครับเพราะว่ารอให้ไล5ก็แพ้เลยครับแล้วก็เยินเวิร์ดวอล โอ้โห
โอ้ไลห้าก็
เอาแล้วซี่เอาแล้วซี่ โอ้โหสนามแบบนี้จะเอาลงยังไงครับ
ไอ้ยา
นอกจากเป็น deck อื่นนะครับก็บินผ่าน3 gem นะครับ ตอนนี้มีกลาง barrier spirit แล้วก็ magic ด้วย อ้าวเมโอสยบมานะครับโอ้โหตอนนี้มือน่าจะไม่ต่ำกว่า 20มั้งครับตอนนี้
แต่ว่าพี่เริ่มจะยากแล้วตอนนี้
โดนทิ้งหมดนะครับ
พี่นัทสามารถทำให้
ถ้าคาตาไลมาเนี่ยหายหมดนะครับมือจั่ว2นะครับ
ยากนี่สอง
ตรวจสอบ
โอ้จะทำ deck เอาหรือเปล่านะครับแต่น่าจะไม่ได้ deck เอาหรอกครับ
เข้าเธอแล้ว แต่ว่าเข้าเธอด้วย
เพราะว่ารู้สึก ตอนนั้น deck น้องเขาเนี่ย deck พี่ทีมเนี่ยจะเหลือประมาณ4 นะครับ
โอ้โหระเบิดเข้าแสงไม่ได้ด้วยระเบิดไม่ได้นี่
จั่ว 2 เนี่ยก็ยังไม่แพ้นะครับ
นี่ก็ระเบิดไม่ได้
ระเบิด
จั่ว2ยังไม่เอาเลยนะครับ
ผสมผสมสปิริตนะ
คือ ทำให้หมดไม่ได้ครับ
นี่มันไม่ถึงอะไรนี่12,000นี่สบาย
ทำให้ deck เอาไม่ได้ครับ
ทำเต็มที่
แต่ก็ต้องเล่นนะครับเพื่อ
อะไร
ใจสู้อย่างเต็มที่นะครับ
ทิ้งมือหมดไหม
ห้ามใช้เวทนะครับ แล้วก็ทิ้งหมดนะครับจั่ว 2นะครับ
เยอะเนาะ โอ้ย
แล้วก็ยังเหลืออีกนะครับ
สองเกมครับ
deck ยังเหลืออีก2ครับ พอ deck ยังเหลืออีก2เนี่ยกลายเป็นว่ามันปิดด้วยวิธี deck เอาไม่ได้แล้วครับ
ถ้ารับไม่ได้จั่วหนึ่งอ่ะปะ อ๋อได้จั่วแค่หนึ่งนี่แต่ต้องรับด้วยตัวเหลืองเลยมั้ง
ใช่ใช่
ร้าน6สีนะครับก็คิดอยู่ว่าจะสละตัวไหนนะครับแต่ว่า
ต้องรับด้วยระเบิด
ขาวซ้ำนะครับคาดว่าน่าจะสละขาวไปสักตัวนึงครับได้จั่วด้วย1นะครับ
ผมล็อก
ได้จั่วด้วย1นะครับ deck ก็ยังไม่เอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้า turn ก็ได้จั่วนะครับก็
ได้ไม่ได้ พาไป
ตี6 gem นะครับตอนนี้ก็ Burst Wall ไม่ส่งผลแล้วครับต้องเป็น Limited Barrier ครับ
เอ้ย
โอ deck น่าจะยังเหลืออยู่นะครับเหลือสัก
อันนี้คือติดหกเจมตลอดเลยเหรอ
2ใบมั้ง
เน็กซัสทำให้เป็นเวลสูงสุดไงคือผมพยายามบอกเมื่อกี้คือผมจับเน็กซัสให้ได้สองใบทีนี้เพิ่มใบหนึ่ง
เหลืออีก2 ใบนะครับขนาดเข้า turn จั่วแล้วนะ ก็ทำให้ deck เอายากครับ
ถ้าเพิ่มคือ
อ๋อ
ก็
มันดีไง
อืม
เต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วเพราะว่า deck Catalyze อย่างที่บอกนะครับสู้นักวิจัยยากครับว่าปริมาณเนี่ยเจ้าของร้านไม่ค่อยถูกโลกครับ
อ่ะเริ่มตีพี่นัท
มาเลย
<laughs> ต้องยอมนะครับไม่ไหวจริงๆครับตี6 gem ด้วยครับโอ้โหรอบนี้
หกเจมอ่ะ หกเจมอ่ะ
ปิดเลยไหมครับ
ยอมยอมยอม
อ๋อปิดเลยนะครับโอ้6 gem ก็แซงนะครับ
เออ
ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ดูมาถึงณจุดนี้นะครับคลิปต่อไปมีแน่นอนนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ